มีโอกาสได้ได้มาคุยกันไพ่ว่าแต่แฟนนิสัยเหมือนเด็กนะ แฟนเก่านะใจคอไม่ลงกันล่องกันลอยเท่าไหร่ มีโอกาสไหมก็มีโอกาสกลับมานะอืม จิ๊บ เรื่องความรักค่ะครอบครัวช่วงนี้ทะเลาะกันไปบ่อย ทะเลาะกันบ่อยจะมีโอกาสดีขึ้นไหมไพ่บอกว่าต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์โมโห ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน ออฟ มีเพื่อนชื่อต้อมจะเป็นเพื่อนกันได้นานไหมไพ่บอกว่าคุณมีอารมณ์คุณพูดกันตอนนี้สามวันนี้อย่าไปคุยกันเลยคุยกันก็ทะเลาะกันไพ่ไพ่ว่าอย่างนี้นะคุยก็ทะเลาะกันไพ่เป็นไพ่ทะเลาะ นะ นะสามวันนี้มีโอกาสทะเลาะถ้าคุยกันนะจุกจุก จุกแชร์ผมยัง จุกแชร์ให้ผมหน่อย แชร์ให้ผมหน่อยเร็ว แชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์ให้ผมหน่อยนะจุกนะ จะขายที่ดินบ้านจะขายได้ไหมคะยัง หลังเกษียณ